สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ในช่วงครึ่งแรกมิถุนายนปี 2568 ซึ่งชาวพิจิกก็จะเป็นคนที่ลึกลับทำอะไรก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก็เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ ไพ่ชุดแรก 2 ดาบ 9 ไม้เท้า Page of Pentacle ในช่วงครึ่งแรกเดือนมิถุนายนปี 2568 ชาวพิจิก คุณจะต้องระมัดระวังการที่จะมีเกิดความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด หรือว่าคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานต่างๆ เพราะว่าคุณได้ไพ่2ดาบมาคู่กับไพ่9ไม้เท้า มันส่งผลว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งในกิจการงานที่คุณทำอยู่เป็นอย่างมาก บางคนในการทำงานก็อาจจะไปขัดแข้งขัดขาใครเขาให้ ก็ต้องระมัดระวังให้ดี นอกจากนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากทางไกลในเรื่องของข่าวคราวที่อาจจะไม่ค่อยจะทำให้คุณสบายอกสบายใจนัก แต่ก็ยังนับว่าดีที่ว่าคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles ในตำแหน่งที่ 3 มันก็ ช่วยให้คุณใจฟูได้บ้างว่าเรื่องการเงินการทองเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดี มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน เงินตกเบิก เงินพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านายที่คุณเคารพนับถือ ชุดที่ 2 The Magician 2 ไม้เท้า และไพ่ Temperance คุณจะมี เรื่องราวของลางสังหรณ์หรือว่ามีการคาดการณ์พยากรณ์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ค่อนข้างจะแม่นยำ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Magician มา ในภาพมันก็จะเป็นรูปของคนที่มี Infinity อยู่บนศีรษะ บนโต๊ะก็จะมีถ้วย มีเหรียญ มีดาบ แล้วก็มีไม้เท้า ซึ่งมันรวม ถึงสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่บนโลก ซึ่งมันก็ส่งผลในด้านที่ดีต่อตัวคุณเอง คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงทาบทามจาก คู่ค้าหรือว่าคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล คุณมีโอกาสจะได้ร่วมลงทุน ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะนับว่าดีมาก คุณจะมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ เพราะว่าคุณได้ไพ่2ไม้เท้ามาคู่กับ Temperance ในตำแหน่งที่ 5 และ 6 การได้ไพ่ Temperance มันก็บ่งบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งมันอาจจะหมายถึงหน้าที่การงานที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าการใช้ชีวิตอาจจะเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไป แต่ก็เชื่อเถอะว่า เมื่อ Temperance ปรากฏมันจะเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ชุดที่ 3 Knight of Swords ไพ่10 ดาบและ 3 เหรียญ คุณจะต้อง มีปัญหาอุปสรรคให้ได้ต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าค่อนข้างจะมากในช่วงเวลาเนี้ยซึ่งมันจะนำพาความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจมาสู่ตัวคุณ ดังนั้น คุณก็ต้อง ระมัดระวังปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะการเจ็บป่วยจากความเครียดจากเรื่องของการเดินทางต่างๆเนี่ยคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะว่าการได้ไพ่10 ดาบมาในตำแหน่งที่8เนี่ยมันเหมือนกับแสดงผลออกมาให้เห็นว่า คุณน่ะจะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วย หรือว่ามี ผลกระทบจากอุบัติเหตุบางเรื่องเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ ดังนั้นคุณต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำอะไรให้มันช้าลง และสำหรับในเรื่องของเงินทองเนี่ยช่วงนี้ก็ยังนับว่าหมุนเวียนดี คุณก็มีเงินเข้ามาให้ได้จับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ติดขัดสักเท่าใดนักตำแหน่งที่ 10 4 ดาบ 4 ดาบก็เหมือนกับจะไปส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนไพ่ในตำแหน่งที่ 8 เพราะว่า 4 ดาบมันเหมือนกับจะไป สนับสนุนตามไพ่ในตำแหน่งที่ 8 ซึ่งมันเป็น 10 ดาบ ซึ่งมันก็ชี้นำไปในทิศทางที่ว่าตัวคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่อนข้างมาก ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ถ้ารู้สึกไม่สบายเจ็บป่วยก็รีบไปพบแพทย์ซะก่อน แล้วอีกทางหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังคนที่ จะมาคบหาทำงานกับคุณด้วย เพราะว่าเขาอาจจะนำพาปัญหาเข้ามาสู่ตัวคุณได้ในระยะนี้เช่นกัน สรุปภาพรวมของชาวพิจิก ชาวพิจิกเนี่ยค่อนข้างจะตกอยู่ในช่วงที่มีปัญหาให้วิตกกังวลก็ค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะมีปัญญามีความฉลาดในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วง คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในเรื่องของการใช้ชีวิตหน้าที่การงานหรือไม่ก็การที่ว่าคุณจะเปลี่ยนย้ายที่อยู่ที่อาศัย มันอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปรับงานใหม่ หรือว่าการลงทุนกับต่างถิ่นแดนไกล ซึ่งคุณก็อาจจะต้องไปประสานงานกับเขาอะไรแบบนี้มันก็ทำให้คุณก้าวขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง แต่ สิ่งที่ต้องระวังก็คงเป็นเรื่องการหักโหมงานหนัก มันจะนำพาซึ่ง การเจ็บป่วย การไม่สบาย ล้มหมอนนอนเสื่อมาสู่ตัวคุณเองได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อที่มีสืบต่อกันมาหลายร้อยปี แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะไปเชื่อถือยึดถือในสิ่งใดๆ ก็คงต้องพิจารณาตรึกตรองกันดีๆ ว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งประโยชน์ ซึ่งความสุขความเจริญมาสู่ตัวเราแท้จริงหรือไม่อย่างไร การดูดวงด้วยไพ่ยิปซีสิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ได้แสดงออกมาในแต่ละช่วงเวลา แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเราก็ลองนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขความสบายใจความเจริญกับตัวเรา แต่สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนได้ติงแสดงออกมาในด้านที่มันลบ ก็ลองหยุดชั่งใจดูซะหน่อยว่าสิ่งที่เราจะเจอเราจะทำ มันจะส่งผลเสียด้านลบต่อตัวเราอย่างไร เพื่อจะได้หาทางป้องกันหลีกเลี่ยงแก้ไข ชีวิตของคนเรามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลา บ้างก็มีความสุขอยู่ดีๆ ก็พลันเปลี่ยนเกิดเป็นความทุกข์ ซึ่งมันก็สุดแล้วแต่ว่ายามใดที่บุญกุศลที่เราสร้างสมมา มันแสดงผลออกมากับตัวเรา เราก็จะมีความรู้สึกอิ่มเอิบใจ เบิกบานใจ มีเรื่องดีๆเข้ามาโดยตลอด แต่ยามใดที่เวรกรรมได้กลับหวนคืนเข้ามาสู่ตัวเรา เราก็จะเกิดความทุกข์ มีความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือจะเจอกับเหตุเพศภัยที่ทำให้เรารู้สึกเดือดร้อนใจไม่สบายใจขึ้นมาอย่างปุบปับฉับพลัน ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เป็นการสร้างสมบุญบารมีและทานบารมีที่จะมาหนุนนำชีวิตของเราและทุเราเบาบางปัญหาอันอาจจะเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามมาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมสติ เสริมมงคล และเสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมการถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ และสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปค้นดูเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายฝัน พระคาถาหรือสถานที่มูต่างๆ ที่ทางช่องได้เคยลงไว้กันได้เลยนะครับ และสำหรับ ปีมะเส็ง 2568 นี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านประสบแต่โชคดีมีความสุขความเจริญ มีโชคลาภกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ